ฮะ อะไรนะ ตำรวจที่เป็นผู้การเจ้าของคดี อีดำยังว่าเลย โอ้โหตายแล้ว FC ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ <coughs> เรื่องสมมุตินะ อะไรอ่ะ ผู้การเนี่ย ผู้การธนะอะไรธนโสดอะไรสักอย่างอ่ะ เจ้าของคดีดังเนี่ยนะครับ อีดำยังกล้าว่าได้เลย ยังกล้านินทาเลย โอ้โห ถ้าผู้การรู้ขึ้นมามึงจะรู้สึกยังไง ฮะ ถ้าผู้การเขารู้ขึ้นมาแล้วมึงจะรู้สึกยังไง ถามหน่อย ยังไงสิ เขาช่วยคดีทำคดีให้ช่วยเนี่ย ผู้การเนี่ย มึงยังกล้าที่จะไปนี่เขาเลย นะครับ ผมไม่รู้สาเหตุลึกนะว่านินทาอะไรกันแต่ว่า ร้อยเอ็ดเล่าให้ฟังว่ามันร้อยเอ็ดพูดนะว่า ขนาดผู้การยัง มันยังว่าได้เลยพี่ นะ ว่าผู้การยังนินทาเลย หมายความว่าไงอ่ะ จริงไหมครับ ขนาดผู้การยังนินทาเลย ใช้ไม่ได้เรื่องแล้วอย่างนี้นะพี่ซี เขารู้แล้วเขาจะเสียใจไหมเนี่ย ฮะ แล้วมึงยังมีหน้าในไลน์ส่งข้อมูลไปให้ผู้การอีกเนี่ย ผมได้ยินล่าสุดเนี่ยส่งข้อมูลนู่นนั่นไปให้ผู้การเนี่ย ขี้ฟ้องอย่างนี้มันขี้ฟ้อง มันด่าคนอื่นได้นะ FC จริง มันด่าว่าคนอื่นได้นะ แต่คนอื่นอ่ะ มาด่าว่ามันปุ๊บใช่ป่ะน้ำหนักใช่ป่ะ มันก็จะส่งคลิปทุกช่องนะที่ด่ามันอ่ะส่งมาให้ผู้การดู ให้ผู้การดู ให้ผู้การแบบน่าสงสาร ว่าหนูทุนน่าสงสารแต่คลิปตัวเองที่ไม่ด่าคนนู้นด่าคนนี้ ด่าพ่อด่าแม่ ไม่ส่งให้ผู้การดูบ้างวะ ฮะ จริงไหมสิ มึงไม่ส่งให้ผู้การดูบ้างคลิปที่มึงด่าพ่อด่าแม่ อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาตัวเองโดนในหลายช่องรุมโจมตีนะ อย่างช่องผมเนี่ย ผมได้ทราบข่าวมาว่า มันเคยส่งมาให้ผู้การ นะ แต่เวลามันด่าคนอื่นเนี่ยมันด่าลูกคนอื่นเนี่ย ด่าครอบครัวเนี่ย ทำไมมึงไม่ส่ง คลิปที่มึงด่า คนในครอบครัวบ้างอะ กูถามหน่อยที่ดำ มึงนี่แม่งตอนบอแหลนะ มึงนี่แม่งแหล่ได้โล่นะ ไม่เคยเจอใครแหล่มึงมาก่อนนะ ครับก็ฝากถึงผู้การนะครับผู้การไหนไม่รู้นะ ผู้การโดนบรรดาโดนนินทาลับหลังครับโดนเผาขนนะ ผู้หญิงคนนี้มันไม่ได้เอาใครหรอกครับผู้การนะครับ ผู้การไหนไม่รู้นะครับ FC เนาะ นิทานนะนิทาน นะครับเพราะว่าคนอย่างอีดำเนี่ยนะครับมันไม่ได้เอาใคร เห็นปะ สุดท้ายคดีนี้มันก็จะไม่เหลือใคร เลย นะครับ โอ้ผมยอมใจมันเลยนะ ขนาดผู้การมันยังนินทาได้แต่ผมไม่รู้ว่านินทาเรื่องอะไรนะแต่ว่า ร้อยเอ็ดก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามันยังนินทาเลยพี่แต่ร้อยเอ็ดก็ไม่ลงอะไรลึก นะครับ ร้อยเอ็ดก็เคยพูดในไลน์ด้วยแหละ ผมก็เลยงงนะว่า ผู้หญิงคนนี้แม่งสุดยอดนะ ขนาดตำรวจเนี่ย เข้ามาทำ คดีกับมึงเนี่ย มึงยังไปนินทาเขาได้เลย ผมไม่เอะใจหรอกว่าทำไมพี่อาจจึงโดน ไม่เอะใจหรอกว่ามึงเป็นอย่างนี้ไง นะ ว่ามึงเป็นอย่างนี้ไง จริงป่ะ ดามมึงฟังนะอีกหน่อยมึงก็อยู่คนเดียว นะ อีกหน่อยมึงก็อยู่คนเดียวมึงเชื่อกูดิ อยู่ใครไม่ได้หรอกงั้นมึงก็อยู่คนเดียว ไม่มีใครครบทุกวันนี้มีครบไหมอะ ทุกวันนี้ไม่มีใครครบ บริวารเพื่อนๆอ่ะ เขาคงโทรไปหาผู้กรมผู้การหมดแหละว่าตอนนี้อีแม่กาวาวมันหลุดไปแล้วนะ มันลืมตัวไปแล้วนะ มันไม่เอาเพื่อนที่เคยร่วมทุกข์กันมาแล้ว มันไปแล้วนะตอนนี้ นะครับ ขนาด เจ๊ส้มเช้งนะ เข้าไปคอมเมนต์ช่องใครมันยังแคปเลย มันยังแคปเอาไปฟ้องผู้การเลย จริงป่ะ จริงไหมครับ นี่มันขี้ฟ้อง เรื่องชั่วของคนอื่นแต่เรื่องชั่วของตัวเองไม่เคยฟ้อง ตัวเองต้องดูดี ต้องสวย นะครับ13เนี่ยมึงทำใจไว้เลยนะ มึงเตรียมเพี้ยน13เนี่ยมึงเตรียมเพี้ยน นะครับผมบอกเลยว่า13เนี่ย มึงต้องเตรียมเพี้ยนได้เลยนะ ไม่บ้าก็หลุดอ่ะ ไม่บ้าก็เพี้ยนมีสองอย่าง เมื่อท่านเปามีคำสั่งยกแก้ว ยกความสงสัย ยกประโยชน์ให้แก่จำเลย เนี่ยมึงชักดิ้นชักงอแน่ <laughs> มึง FC เยอะปะ ยกความสงสัยยกผลประโยชน์ให้แก่จำเลย นะว่ายังมีข้อสงสัยหลายจุด นะ ก็มีการอ่านแถลงนะครับ หลังจากที่ นะครับจำเลยแก้อุทธรณ์มามันจะแก้อุทธรณ์มานะครับศาลพิจารณาแล้ว ว่า เห็นสมควร ให้ ยกแก้ว ตามคำร้องอุทธรณ์ของฝั่ง จำเลย นะ นิทาน <laughs> นะ นิทานนะสินะ นิทานนะ ฝั่งจำเลย นะ มีอะไรสงสัยไหม อีดำเป็นลมฟุบ อีดำเป็นลมฟุบ ฟุบตรงนั้นแหละ ไหนสิ เป็นลมขาดสติตรงนั้นแหละ นะ รอดูเลยครับ13เนี้ยมันมีคนเพี้ยนเชื่อผมดิทุกท่าน13เนี้ย นะ มีคนเพี้ยน ไม่เพี้ยนก็เหวอเอาแค่นี้พอ นะ ไม่เพี้ยนก็เหวอไม่เหวอก็หลุดอ่ะ เชื่อผมดิ นะ ก็ ฝากไว้ให้คิดนะ ดำ คนอย่างมึงสุดท้ายแล้ว นิทานเรื่องนี้มึงจะไม่เหลือใคร แม้กระทั่งลูกมึงเอง ลูกก็ทิ้งมึง ใช่ปะ มึงทำตัวอย่างไม่ดีให้กับลูกมึงเห็น นั่นแหละลูกจะเอาไปเยี่ยงอย่าง โอเคสิครับนะ นิทานครับนิทาน